หาเงินจากฟักทองเฮา
3 ปีแล้ว
3 ปีแล้ว
แล้ว
มีปลูกหลายเจ้าเยอะเนาะบ้านเฮาปลูกกัน
โอ้หลาย
ออบหมู่บ้านเลยเนาะ สวัสดีครับ ผมบ่าวเตี้ยครับ พอดีกระเทินได้มากอะมาหาเก็บภาพเก็บบรรยากาศการปลูกฟักทองเพิ่น ตอนนี้สิไปเยี่ยมสวนฟักทองคุณสมปอง คุณสมปองฟักทองใหญ่ <coughs> ก็คุณสมปองนี่ก็คักเขื่อนพี่น้องปลูกฟักทอง สีย่างเลาะไปสิละพี่น้อง บรรยากาศ ต้นนี้เป็นสมัยก่อนเป็นคูชลประทานนะ คูชลประทาน ความเจริญมาเพิ่นเกิด เป็นถนนก็ทำถนนตัดเข้ามา ให้หน้าเนี่ย ที่แต่ถนนเบิดละพี่น้อง ตามให้ตามหน้า ข้างๆมันก็เอา ต้นไอ้นี่มักแล้ว ต้นไอ้ยูคามาลง ยูคามันก็มักแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาไปชมสวนคุณสมปองฟักทองใหญ่ว่าซาน ไปชมสวนเพิ่นพี่น้อง ไปนำกันกับบ่าวเตี้ยครับ เลาะลงมาทางนี้ก่อนพะเนี่ย นี่สวนคุณสมปอง อยู่ฝั่งนี้ ต้นนี้คือยังมีสายไฟเนาะเพิ่นเนี่ยพี่น้อง เพิ่นกันงัว กันงัวเขามากินของเพิ่นเนาะ กันงัวกันหยังเขามากินของเพิ่น มีไฟวะเนี่ย <coughs> เพิ่นกำลัง ขึ้นดอกขึ้นหยังแล้วนี่ กำลังไล่เก็บแต้มดอก กำลังสิเก็บแต้มดอกแต้มตามัน ต้นนี้ก็งามคักคือกัน สวนของคุณสมปอง ฟักทองใหญ่ว่าซั่น <laughs> สมปองฟักทองใหญ่ หลังจากฤดูการทำนา มาปลูกฟักทอง กำลังงามพี่น้องกำลังงาม ฟักทองกำลังงาม เห็นยางอยู่ไสเนาะเพิ่นน่ะเนาะ กระท่อมนาเพิ่นอยู่ทางพู้น สมปองฟักทองใหญ่ ฝั่งนี้มัน หัวมุม ฝั่งนี้ <laughs> อ๋อ ก็จะปลูกลักษณะให้มันตบให้มันเลื่อยเข้ามาในเนาะ ตบเข้ามาใน แขวนเสื้อไว้ให้ ตัวนี้แขวนไว้ว่ามี ปลูกของ งัวควาย มีสายไฟ มีคนเขาเลี้ยงงัวเนาะ แต้มดอกแล้วเหรอวะ แต้มดอกแล้วเหรอวะ เอาว่าสิไปหาดอกบ่อื้อ สวัสดีครับ สวน คุณสมปองฟักทองใหญ่ <laughs> สวัสดี <laughs> สวัสดีครับ <laughs> สวนของคุณฟักทองสมปองฟักทองใหญ่เลย นี่น้ำเพิ่นเอาไว้ใส่ น้ำนี้เอาไว้เฮ็ดหยังนี่น้ำ
เอาไว้ เติมยาเติม
อ๋อเวลาพ่นยาเนาะ เวลาเติม ยาฉีดได้หยังเอาเติมบ่ต้องแล่นหาน้ำว่าซั่นเอาน้ำใส่ถังไว้เลย สวนของคุณสมปอง พี่เพิ่นสิปลูกมาทั้งผีวะนี่ โอ้น้ำซานี่ก็ นอนเฝ้าอยู่นี่เลยบ่
นอนแล้วเครื่อง เขาหายไปแล้วได้อยู่
เออเครื่องหาย โอ้
ทั้ง หนองแวงหายสองเครื่อง
<coughs>
กินได้บ่กาแฟ
ฮะ
กินได้บ่
สวนฟักทอง <coughs> ปลูกมาจักปีแล้วนี่
โอ้
หาเงินจากฟักทองเฮา
3 ปีแล้ว
3 ปีแล้ว ปลูกมา3 ปีแล้ว ปีละแสน
บ่ฮอดดอก
บ่ฮอด <laughs> สู่ฟังฝุ่นว่าไดวะ
ปีไก่ ปีไก่
ฟังฝุ่น
ปีไก่บ่ได้ปีไก่ ขาด
<laughs> ฟังฝุ่น ว่าปีละแสนบ่ขาดเนาะ
ปีละแสนบ่ขาด
กาแฟมันจะแก้วไหม ใส่
นี่ละ
อ๋อเอาแก้วนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยเอามา
โอ้แก้วกาแฟพี่น้อง เนี่ยก็อยู่นี่แหละตาม บ้านตามหยังเฮาก็ได้ส่ำนี้ก็ซื้อว่าสุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยนะ <laughs> แก้ว
นี่เด้
สุดยอดเตาแก๊สเลยนะ <coughs> มีหอดวาว <laughs>
ว้าว ว้าวเลย
วาว เรียนทงหน้า
ว้าวลูกสาย
อากาศดีก็ เอ้ยบ่มีผู้สาวนอนนำบ่
เออผู้สาวก็นี่
ผู้สาวก็นี่
ใช่ปะ นี่ไปแค่ดงไปบวชเนี่ยไปบวชเขาจังไดจัง3 มื้อ 4 มื้อล่ะ เนี่ยเขาอีนั่งกัน
นั่งกินกาแฟ
นี่กินกาแฟบ่มีตะโกแล้วอยู่ทง
ก็สิถามเรื่องฟักทองตัวเนาะ <coughs> มาหาเรื่องฟักทอง
เออ
เป็นไดปลูกฟักทอง มันเมื่อยมัน หยังบ่เป็นตาคนอื่นเขามาปลูกนำบ่
โอ้ย มันก็เป็นแต่ปลูกอยู่แล้ว
ดีกว่าอยู่ซื่อๆบ่
ถามว่าเมื่อยมันก็เมื่อยอยู่แล้วเฮ็ดหยังนอนอยู่ซื่อก็เมื่อยเนาะ
ดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะ
เออ
เบิดจากเฮ็ดนาแล้วก็มาปลูกฟักทอง
ว่ารายได้มันสิได้กว่าเฮ็ดข้าวพู้นแหล้ว
เออ
เฮ็ดข้าวขายทีหนึ่งได้4-5 หมื่นตัวนี้ปลูกเบิดนามันเป็นแสนเนาะ
<laughs> ได้เงินแสน
เออ
<laughs> เห็นเงินแสนนะ
เห็นเงินแสนแต่ว่ามันลงทุนสูง
<coughs> มันก็ลงทุน
ลงทุนก็
เจ้านี่ลงทุนเบิดเท่าไหร่ได้นะ
ไป4-5 หมื่นหรือเปล่า
นี่นะ
อืม ลงทุนมาเองก็บ่ได้
จริง
เพราะว่าทั้งสายทั้งท่อ
อ๋อมันลงทุนไปกับท่อพลาสติกพุ่นน่ะเนาะ
คันมีท่อมีสายแล้ว จะโอเค
ท่อพลาสติกพวกท่อสายยางน้ำท่อนี่คืออันดับหนึ่งคันมันมีแล้วมันก็บ่ได้ลงอีกเนาะ เขาเก็บไว้ปีหน้า ท่อนี่ก็ท่อเกรด C เกรด A บ่ได้เด้เนาะ ท่อเกรดมันมีเกรดคือกันเด้เนาะ
ได้คือกันเบิด แต่ว่ามันสิ
แต่มันแพงเด้
มันแพงมันก็อยู่ได้โดนเนาะ
<laughs> อยู่ได้ดน <laughs> แต่ มันก็เสี่ยงกับหมู่สิมาลอยเอาท่ออีก <laughs> โอ้ท่อหมอนี่งามแท้เพิ่นสิว่าซั่น
เออ ใส่หมู่บ้าง แล้วไปเฮ็ดบางลั่นเสือ
<laughs> เอาเฮ็ดบังลั่นว่าซั่น <laughs> มันซื้อมาหลายท่อนมันบ่นับท่อนดอกเพิ่นสิว่าแต่นะหยิบไปทีละท่อน
บ่นับตอน ปีนี้เองสิซื้อไว้นี่เลย เฮ็ดห่านขึ้นไว้
<laughs> ป่าฟักทองเพิ่นก็งามคักเด้อพี่น้อง แนมไปเขียวมลุ่ม อากาศตอนเช้าๆเนาะ
ไอ้ ยายบุญว่า ของยายเขียว เขียวหุ่นเขียวลงมานี่ มันคือบ่เขียวคือหมู่
<laughs>
โอ้ยก็จักแล้ว
มีปลูกหลายเจ้าอยู่เนาะบ้านเฮาปลูกกัน
โอ้หลาย
ออบหมู่บ้านเลยเนาะ หาปลูกฟักทอง เบิดหน้าแล้งก็ปลูกขุดสาไว้ปลูกฟักทองแหละ
แม่น เจ้าไปคือออก
นี่น้ำบ่พอก็จะดึงมาจากพุ่นแหล้วเนาะ
นี่ดิ
ชลประทานเฮานี่มีชลประทานอยู่ข้างๆชลประทานอยู่นี่สูบน้ำมา
ท่อหลอดมีอยู่เฮ็ดท่อหลอดไปแล้ว สูบมาปีนี้
หดนี่
ปกติบ่ต้องขุดก็ได้ซะ หาดินมาใส่ขึ้นติบัด
<laughs> หาใส่ เดี๋ยวเขา
นี่
สิถมบ่เดี๋ยวนี้
ชมท่านถมติ มันต้องถมแหละ ยามนั้นปลูกลูดปลูกลูด ปีหน้าก็ฟังนั่น ฟังนั่นน่ะขอ เพิ่นจักแถวมันสิได้บ่
ปลูกต้องปลูกซ้ำบ่ได้เพราะมีโรคของมันคือกัน
ได้คือกัน <coughs> บ่เกี่ยวดอก เขาว่าปลูกซ้ำมีโรคบ่แม่นนี่ยายตอนหัวแต่มาปลูก ก็จักเอามาแต่ไส ถอนทิ้งบ่แม่นเป็นป่องแล้วบ่
มันเกิดจากความเข้มบ่เขาว่าใส่แห้งหนัก
บ่ มาจังไดดอกทางอื่นก็มีเต็มทางอื่นเขาไถปลูกใหม่เบิด เขาบ่มานั่งถอนจังซี่พวกเฒ่าแก่ใหญ่
ก่อนลงเขาได้ใส่อันนั้นบ่ ปูนขาว
บ่ หมู่ใส่ก็เป็น
เหรอ
มีบัตรใส่
ใส่ปูนขาวก็เป็น
เป็นสอบเป็นสอบแต่ละอันนี้ยังเป็นอยู่ มานำปีมันซื่อดอก
ปีมันสิเป็นเนาะ
นั่นปลูกไหม ว่าอยากเพิ่มอีกโอ้ยเม็ดมันเหลือว่ะ
เอา เฮามาไอ้แนะแนวแนะนำทางผู้ใดอยากปลูกฟักทอง
ก็เลยลงเลย
เป็นจังใดเป็นตามันอยู่บ่
โอ้ยผู้ใดมันก็ คือแล้วโกเลยแล้ว
เออ
รุดหนาแรงมาเนาะมันก็ บ่มีหยังเฮ็ดก็ต้องมาหาเฮ็ดแนวนี้ล่ะ
เออ
ปลูกอย่างอื่นก็คือจัง บ่ค่อยเข้าท่าปานใด
อืม
ปลูกอันนี้คือจัง
เออ
สีไข่ๆที่มีหมู่มีพวก ปลูกหลายๆคนม่วน มันต้องปลูกหลายคนเด้บ่ปลูกหลายคน
เออ
มันได้จ้างอย่างเดียวมันก็บ่ไหว
มัน คล้ายๆว่ามันม่วนตอนได้เก็บหน่วยมันน่ะเนาะ ได้เก็บลูกเก็บหยังมัน
อันนี้เอาแห้งกันได้ยามเก็บ
อืม
เอาแห้งกันเก็บไปปลาพุ่นปลาพี่
เออ
มันก็บ่ค่อยได้จ้าง
เออ
จ้างก็หัวละ500 500 10หัวก็ไปหลายบาทละ
<laughs> นี่รุ่นเดียวกันเบิดเลยว่ายาวฮอดพุ่นป๊าบ
ตัวนี้รุ่นเดียวกัน
โอ้เก็บเทื่อนึงเทื่อเดียวนี่ก็โอ้ย
ตัวรุ่นน้อย
ลูกหน่วยแต่ละหน่วยนี่ปัก8 โล
8 7 8
ฟักทองใหญ่เขาเอิ้นหยังสมปองฟักทองใหญ่
7 8 9
7 8โอ้7 8 9
สมบูรณ์แน่ก็ 10นะ
เกือบ โอ้10 โล หิวลูกละ10 โลนี่ปลาซ้ำนี่โอ้เก็บคนเดียวบ่ไหวได้พี่น้องนะ
บ่ไหว เก็บบ่แล้วดอก
<laughs> ต้องหาหมู่ซอยเก็บ
เก็บบ่แล้วดอก
<laughs> เก็บบ่แล้ว
นี่ก็เก็บไปเที่ยงหมดแล้ว
เออเพื่อสิแล้ว
บ่ายก็ได้ขึ้น
เออ
บ่ายได้ขึ้นรถ
เอาฝากผู้ใดอยากปลูกก็ เฮ็ดเอา
เออ
ติดต่อช่องทาง
เชิญชวนเชิญชวนเชิญชวน
หาปลูกเพราะเขาส่งนอก ฟักทองทุกมื้อเขาส่งไปทั่วโลก
ส่งนอกส่งนอก
อืม
ปีกายปานนี่ไปส่งนอก
อ่า
ส่งมาเลย
อืมส่งไปทั่วโลกเลยทุกมื้อเขาว่าฟักทองไทยยิ่งใหญ่ดังไกลทั่วโลกเขาว่าซั่น
เหนียว
<coughs> ฟักทองไทยเขาสนับสนุนได้ทุกมื้อเขามีคน
เหนียวเนื้อปีกต่างหาก
เขามีคนสนับสนุนให้เฮาไปปลูกให้ส่งออก ฟักทองไทย ตอนนี้ดังไกลแล้วพี่น้องเอ้ย
ดังไกลแล้ว
กะ สรุป เชิญชวนให้เขาปลูกแล้วก็
เชิญชวน
จาก
นำกัน
ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่ สมปอง
สมปอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยบ่เห็นกล่องเนาะ
<laughs> ไว้ได้ออก YouTube เลยนะ
เออโอ้ตกไกลอีกแล้ว
เออ จากสวนของคุณสมปองครับ มาเยี่ยมมายามคุณสมปอง สมปอง
ยามมื้อเช้า
ฟักทองใหญ่ พิกัดคือ
ฉายาเดิม
หมู่บ้านโคกเพชรหนองตาดบุรีรัมย์นะฮะอยู่กับข้างๆกับสวนคุณ ประชา อยู่ฝั่งโน้นปลูกฝั่งโน้น ประชารัฐ ฝั่งนี้คุณสมปอง สาวๆก็เลยได้มาเยี่ยมชมสวนฟักทองเพิ่น คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ